ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับ
ก็จะเรียบร้อย ต่อสายน้ำสายยางแล้ว
ก็ตอนน้ำออกเบิ่ง โอ้ เย็น รู้สึกว่าเย็นดี มันจางๆ นะ
เด้
คือว่า
เดี๋ยวมื้ออื่นเอาแผงมาใส่ลองเบิ่ง
ครับ
พอสิได้ตั้งไว้นี่เลยนะ
เพราะงั้นผมก็อยากเห็นว่าจะตกใส่กัน ผมจะได้ห้องกันนี่ถือกันนะครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เราแผงมาตั้งนี่เลย ครับ แล้วก็สิต่อสายไฟนะ นี่ใส่ใกล้สิเรียบร้อยแล้ว ใส่เกล็ดใส่หยังละ อ้อ แสงพระอาทิตย์ ได้เหมือดจักหน่อย ลงสีก็สิแจ้งไปอีกเนาะ
โอ้ย แจ้งแล้วนะครับอาจารย์ นี่นะครับ สีสว่างนะครับ
ลงสีก็สิแจ้งไปอีก